สวัสดีครับ สวัสดีฮะ อยู่ช่องเก่งเกิดมาซ่อมนะครับวันอาทิตย์ วันหยุดนะครับ วันเนี้ยก็หยุดนะครับ ไม่ทำงานนะครับ หยุดครับ เก็บกวาดบ้านนะฮะผมจะเก็บกวาดบ้าน ใครมาทำอะไร ผมก็ไม่ทำทั้งนั้นนะครับ จะมาจากไหนผมก็ไม่ทำนะครับ วันนี้ หยุด ไม่ต้องโทรมานะครับ วันนี้ ทำคลิป แล้วก็ไอ้รถคันนี้นะครับ นะ ทำเสร็จแล้วนะครับ เมื่อวานมาดูเจ้าของมาดู จะส่งรถ บอก เดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อน <laughs> 5,500 นะครับวันนี้เปิดฝาสูบ เปลี่ยนประกงประเก็นทำมอตรงมอต้มอะไรสารพัด ทำน้ำมันเครื่องนะฮะล้างแม่งยันหัวฉีดนะครับวาล์วก็ตั้งนะฝาสูบก็ทำนะ 5,500 <laughs> ผมทำแพงไหม ไม่มีตังค์มาเอาเนี่ยแต่เวลาทำแม่งบอกทำเลยทำเลยช่าง เนี่ยเฮียแม่ง แล้วแม่มาเอารถ <laughs> หายไปเลย นะครับ โทรศัพท์ผมก็มีนะไม่มาเอาน่าเบื่อน่าเบื่อสุดๆเพราะเงินผมต้องใช้ทุกวันนะครับ เนี่ยครับเขาเรียก กันเองไง พอกันเองแล้ว มันไม่มาเอาไง น่าเบื่อน่าเบื่อสุดๆ ก็คันนี้ผมก็กำลังทำอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้หยุดนะครับไม่ทำเหนื่อยครับผมเหนื่อยมากเลย ยิ่งใครโทรมาเร่งผมเนี่ยผมไม่เอาเลยนะครับ ถ้าโทรมาเร่งแล้วก็มา นั่งเฝ้านั่งรอเนี่ยผมไม่เอาเลยนะผมเบื่อแล้ว ทำงานมันต้องใช้เวลานะครับ นี่เดี๋ยวประกอบก่อนเพราะว่า เนี่ยรื้อของแท้ญี่ปุ่นเลยนะ เนี่ยรื้อไปใส่คันเนี้ย ตังผมก็ไม่ได้คิด นะครับ ผมก็ทำให้นะครับกันเองเนี่ย แต่แค่ไม่มาเอารถสักที หายพอมาดูแล้วหายเดี๋ยวอีกหน่อยจะลากเดี๋ยวจะขับรถไปซ่อน <laughs> ตำรวจก็ตำรวจเถอะเฮียกันเองเงี้ยอย่าเล่นให้หนักเลย ไม่ให้ตังค์ไงเดี๋ยวโทรบอกนายมัน <laughs> รถทะเบียนก็แม่งก็ขาดตั้ง63แล้วไม่รู้ใช่รถตัวเองหรือเปล่า ไปเอารถยึดรถอะไรมาขับหรือเปล่า ทำไปได้หน่อยเดียวเองครับไดชาร์จ คือมันต้องตั้งอะไรเยอะแยะมากมายอ่ะแล้วงานผมมันก็หลายหลายคันด้วยทำเยอะด้วย ก็คือหมดจากตรงนี้แล้วผมก็ไม่เอาแล้วผมก็ทำรถยนต์ผมรถเล็กๆสบายใจกว่านะครับเพราะว่า มาก็มาตัดมารัดไปเลยอ่ะ แล้วผมกว่าจะทำรถเนี่ยกว่าจะทำรถเสร็จนี่คันนี้แม่งก็ไม่ได้ทำเนี่ย ทำคันนู้นเสร็จหม้อน้ำแม่งซึมอีก <laughs> ซื้อหม้อน้ำไปแล้ว หม้อน้ำมันซึมแบบเขาเรียกอะไรรถเนี่ยถ้าน้ำดันนะ ถ้ามันรอดก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดมันดันจนเบ่งเนี่ยหม้อน้ำมันจะปรินะครับ หม้อน้ำมันจะปรินะตะเข็บเนี่ยเห็นนะ เนี่ย เดียเห็นก่อนนะ ก็เลยบอกลูกค้าลูกค้าก็บอกว่า เปลี่ยนไปเลยหม้อน้ำก็ใบหนึ่งก็ 2,500 ครับ มันมีหลายราคานะ ก็จอดเอาไว้ฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ เดี๋ยวจะเก็บกวาดบ้านก่อนเก็บเครื่องมือแล้วก็เก็บของในบ้านนะครับเพราะว่ารก <laughs> รกมาก ซื้อน้ำมันเครื่องมาก็ยังไม่ได้ถ่ายเลย เนี่ยครับซื้อมาตั้งเมื่อวาน2 วันแล้ว ซื้อมานะครับดีถูกหวยครับแต่จ่ายครึ่งเดียว <laughs> ถูกหวยจ่ายครึ่งเดียว ก็เลยซื้อมาผมก็ไม่รู้หรอกเติมกี่ลิตรผมก็เลยซื้อมา3ชุดไง2 วันแล้ว 2-3 วันแล้วเนี่ย นะครับ ก็ ถูกหวยไงถูกหวยคันนี้ไง ถูกหวยเบนเทนไง ก็เลยตอบแทนเบนเทนสัก1ชุด อร่อยเลยทีเนี้ยอร่อยอร่อย ผมกิน อะไรก็ได้ครับ ตอบแทนเขาหน่อยให้หวย <laughs> ก็เปลี่ยนซื้อคอยมาเปลี่ยนนะครับเก็บไว้สำรอง สำรองเอาไว้เผื่อได้ใช้ไง อะไรที่มันขาดหายไปผมก็ซื้อมาเติมไง ใส่เข้าไปของเทียมมันก็ไม่สู้ของแท้ไม่ได้หรอก นะครับ ใส่มันครบๆเอาไว้นะครับ อย่างน้อยมันก็ใช้ได้ วันข้างหน้าถ้าใช้เราก็ถอด แต่อันเนี้ยคือซื้อมาใส่ให้มันครบไง ซื้อใส่ให้ครบมันจะได้ไม่หายนะครับ คอยทุกวันนี้ไดชาร์จไดสตาร์ทของเก่าอะไรแพงมาก ไดชาร์จตอนนี้ลูกหนึ่ง หลายพันเลยนะ ถ้าซ่อมได้ก็ซ่อมนะครับ ผมบอกเลย ถ้าซ่อมได้แล้วมันยังชาร์จใช้ได้ก็ซ่อมไปนะ ขนาดไดชาร์จเนี่ยของ บิวเนี่ย ของใหม่แบบใหม่ไต้หวันอะไรเงี้ย ลูกนึง 3,000 กว่า 4,000 ไม่ใช่ถูกๆแล้วนะ ตอนนี้ขนาดของจีนนะ ไม่รู้มันจะขึ้นอะไรกันนักกันหนา ไม่เห็นแก่คนเขาใช้รถกันบ้างหรือไง ของเชียงกงก็แพง ไม่ใช่ถูกๆเลย หน่อยอ่ะ ถ้าอะไหล่ใหม่เนี่ย ราคาถูกนะ ถ้าสมมุติว่าอะไหล่ใหม่ราคาถูกของสองเชียงกงแม่งขายไม่ได้หรอก มันก็จะขายได้เฉพาะเครื่อง แต่ยังไงมันก็ ขายได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าพวกนี้เขารู้เห็นเป็นใจ <laughs> ถ้าภาษีมันไม่แพงนะ อะไหล่มันก็ถูก ทีนี้ภาษีนำเข้าอะไรก็แพงไปหมดนะครับ ตอนนี้ ผมก็จะทำอู่ก็ไม่รู้จะได้นานแค่ไหนนะครับ มันแพงไปหมด ค่าแรงก็ นิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนแรกก็ไม่ค่อยได้เดือดร้อนอะไรหรอก แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะร้อนๆหนาวๆ <laughs> มันรู้สึกว่ามันยังไงก็ไม่รู้ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนนี้ทำอะไรก็อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ ลูกค้าไม่งอแงนะ แต่ตอนนี้ลูกค้าก็ไม่ไหวนะครับ ลูกค้าเขามี limit มีขีดจำกัดเขาก็ไม่ไหวนะครับ save ได้เขาก็ save นะ เวลานี้ ใครออกรถใหม่ๆมาก็ขยันส่งงวดเอาไปนะ <laughs> ส่งงวดไปเลยครับ ทำงานขยันทำงานส่งงวดไปนะฮะ อนาคตมันไม่แน่นอนนะครับ เก็บหอมรอมริบเอาไว้ คนรวยอยู่แล้วก็รวยต่อไป นะครับ คนมีกินมีใช้ ลำบาก ลำบากมาก่อนนะครับ คนที่เขามีกินมีใช้เขาลำบากมา เขามีเงินมีทองเขารวยแล้วก็ เป็นความสุขของบั้นปลายชีวิตเนาะ ว่า เขาจะใช้เงินทางไหนอะไรยังไงเพื่อความสุขของตัวเองนะครับ ของครอบครัวนะครับ อันนี้เราไม่ว่ากันอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงเขานะครับ คนที่เขามีเงินเราอย่าไปอิจฉาเขานะครับ เราต้องทำอยู่แล้วก็ทำมากินให้มีเงินเหมือนเขานะครับ ไม่ต้องมีเท่าเขาก็ได้ เอาเฉพาะที่ว่า เรามีพอกินพอใช้นะครับ ประกอบเข้าไป ประกอบเข้าไป นี่ ในส่วนคันนี้ก็เนี่ย <laughs> มันมาเอารถเลย เมื่อวานมาแล้ว รถ ไม่รู้รถอะไร เอามาให้ผมทำ ผมก็ตอนแรกผมไม่อยากทำหรอก เนี่ยคนกันเองไง แบบรู้จักกันอะ แกก็บอกเออทำไปเลย อะไรเสียก็ทำไปเลย มาถึงก็สั่งเลยเปลี่ยนหม้อน้ำลูกนึงเปลี่ยนประเก็นฝาสูบ แต่มันเป็นเยอะกว่านั้นไง มันไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไอ้นี่แล้วมันหายนะมันเป็นหนักกว่านั้นไงไหนจะวาล์ว ไหนจะ อะไรอะ วาล์วรั่ว หม้อน้ำเสีย ระบบ หัวฉีดใช้ไม่ได้มันใช้ไม่ได้เลยมันคือมันเหมือนรถประเภทรถจอด รถจอดทิ้งไว้แล้วก็ไปเอามาจะเอามาทำใช้ รถน่าจะทะเบียนขาดนะครับรถมันทะเบียนขาดตั้งแต่ปี63อ่ะจานดิสสนิมขึ้นอ่ะ ก็ดูแล้วรถมันจอดนานไงเพราะจานดิสสนิมขึ้นแบบหนาเลยนะ แล้วก็มาให้เราทำนะครับ ผมบอกเลยว่าบอกพี่รถคันนี้มันจอดมานานใช่ไหมเนี่ย รถแบบเนี้ยผมไม่เชื่อหรอกว่ารถมันใช้อยู่ ผมมองออกนะครับเพราะว่าจานดิสอ่ะสนิมขึ้นหนาเลยนะ นี่เปลี่ยน เอามาต้มมาให้ก็เอามาต้มมือสองมานะ ผมก็ต้องมารื้อมาแกะเปลี่ยนโอลิงเนี่ยเห็นไหม ผมทำเปิดฝาทำนู่นนี่นั่นจนเครื่องมันเดินนิ่งนะ 5,000 กว่าบาท มันไม่แพงหรอกครับ ล้างห้องเครื่องเรียบร้อย ถ้าปกติผมไม่อยากจะบอกนะครับราคาเนี่ยจริงๆผมไม่ได้ว่าทำแพงนะ ผมทำไม่แพงหรอกค่าแรง ผมเปิดฝาสูบอะรถเก๋งอะค่าแรงผมก็ไม่แพง นะครับ ผมคิดว่าเงินมันหายากไง บางคนเขาเงินไม่ค่อยมีไงเงินเขาน้อยไง เขาก็ไม่กล้าทำไงเพราะว่าเขากลัวว่าเดี๋ยว ทำเบ็ดเสร็จแล้วมันจะแพงอ่ะมันจะบานปลายอะไรเงี้ย ผมก็ต้องคุยกันก่อนไงว่าเวลาเราทำรถเราก็ต้องคุยกับลูกค้าก่อนมันจะบานไม่บานคุณก็ต้องทำใจนะครับ รถเนี่ยเวลาเรารื้อออกมาเราก็ต้องมาเจออะไรมากมายนะครับมันจะไม่ใช่แบบว่า รื้อออกมาแล้วทำเสร็จแล้วมันจะดีขึ้นนะมันก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งครับแต่เวลาเรารื้อมาจะเจอตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้าง เจ้าของรถก็ต้องสำรองเงินเอาไว้บ้างนะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องจริงมันเป็นความเป็นจริงนะครับเราเจออะไรที่มันเสียหาย แจ้งลูกค้าแต่ถ้าลูกค้าเขาไม่ซ่อม ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมแค่แจ้งให้ลูกค้ารับทราบเอาไว้ แต่ถ้าเกิดมีปัญหา นะครับมันมีปัญหาอย่ามาว่ากันนะครับเพราะว่าผมแจ้งแล้ว ทีนี้พอเวลาไม่ทำกับเรา ก็ไปคุยที่อื่นว่า เราทำไม่ดีนี่มันก็จะมีอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมชินแล้ว เดี๋ยวจะเก็บกวาด เก็บของนะ ให้บ้านโล่งๆหน่อยเดินหลบทุกวันเลยผมตั้งแต่กลับมาจากบุรีรัมย์ผมยังไม่ได้เก็บกวาดบ้านเลย ก็วันนี้ขอส่วนตัวสักวันนะ ติไม่ค่อยอยากจะทำคลิปนะครับทำคลิปบ่นๆ <laughs> ไปก็เหมือนกับว่าประจานตัวเองว่าเป็นคนขี้บ่นเนาะ ไม่มีอะไรทำบ่น ไปเรื่อย อ้าวหลุดได้ไงวะ ท้ายรถเบนเทนนี่ มันจะยื่นไปในหน้าบ้านนะยื่นไปในทาง ผมเอาแกลลอนห้อยเอาไว้ ท้ายรถเบนเทนท้ายรถสไลด์นะ มันจะยื่นไปมันจะสีดำๆจะมองไม่ก็เห็นผมก็เลยเอาแกลลอนไปห้อยไว้นะ ถ้าใครขับชนท้ายเบนเทนเข้าไปเนี่ยโง่นะครับ <laughs> เสือกไม่ดูเองนะครับอุตส่าห์ห้อยแกลลอนไว้ได้เยอะแยะ ขับรถชนนี่เขาผมห้อยแกลลอนเอาไว้เสือกขับมาชน <laughs> ช่วยไม่ได้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปเก็บ ตัวนี้จะเป็นของเครื่องRZ นะครับรุ่นเก่า1 RZ เครื่องรถตู้รุ่นเก่านะครับผมจะเก็บเอาไว้เพราะว่า เผื่อมันต้องได้ใช้นะ สายตรงหัวเทียน สายมันก็อยู่ครบอยู่ เดี๋ยวไปเก็บก่อน ก็ ขอบคุณนะฮะสำหรับการรับชมนะครับวันนี้วันหยุดนะวันนี้ขอหยุด พักผ่อนนะครับพักผ่อนเก็บกวาดบ้านซักผ้านะ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ